สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีนานาเนาะครับสวัสดีทุกๆคนเนาะครับที่เข้ามาติดตามในช่องของโจอีสานบ้านนาครับผม เช้ามื้อนี้สิพามายามกุ้งครับผมเนาะเมื่อวานก็ได้มาใส่กุ้งไว้เนาะครับสิบเก้าหลังเนาะพี่น้องมา มาลุ้นมาเบิ่งมาติดตามนำกันครับผม ว่าเช้ามื้อนี้โจอีสานบ้านนาสิได้กุ้งบ่ สิมานบ่เนาะครับเนาะ มาครับ นี่นะครับพี่น้องหลังแรก เบิ่งนำกัน มันสิเป็นจังได คือบ่ครับพี่น้องโอ้มีมีโตอยู่ครับผม พอมีโตอยู่ครับพี่น้อง บักหอยพร้อมเนาะ นี่ครับผมกุ้ง โดดลงเด้งลงเด้งเลยพี่น้องเลย ตัวใสๆงามๆเลยครับผม เก็บหอยออกก่อนหอยก็เอาเนาะ ต้มครับเนาะ นี่ครับกุ้ง ตัวใสๆงามๆเลยพี่น้อง ปลากดกับเขาเนาะครับตัวตัวตรงบ่ใหญ่เนาะปลากด นี่ครับผม ไปเดี๋ยวพาไป รุ่นหลังต่อไปครับผม นะ มาเบื้องหลังนี้ครับ วันนี้ผมก็ใส่เหยื่อหัวอาหารปลาดุกอย่างเดียวนะครับเนาะ บ่มีหยังผสมเลยครับบ่ได้ผสมหยังโอ้ยพี่น้องเลยกุ้ง เข้าอยู่ครับผม กุ้ง เก็บหอยออกก่อนพี่น้อง มาแต่เช้าเนาะครับเนาะ มันหลายหลังครับ นี่ครับผมตัวใสๆงามๆเลยพี่น้อง ไป เบื้องหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี้ครับผม หอยพี่น้องหอย นี่ครับปลากดพี่น้องปลากดสองสามตัวเลยครับ ปลากดครับผม ปลากดกระเขาเนาะ หัวใส่หัวอาหารปลาดุกเนาะครับเป็นหัวอาหารปลาดุกใหญ่เนาะครับเนาะ มัดใส่ปลาเขียวเนาะ เขาฮอดปลาแล้วพุ่นเนี่ยพี่น้องเลยปลากด เก็บหอยออกก่อนพี่น้อง กุ้งตัวใสๆงามๆเลยพี่น้องเลย เอา นี่ครับผม ไปเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ครับนั่นนะ เบื้องหลังตีต่อครับผม ใส่ไว้น้ำ ขาง นี่แหละครับผมขางหน่วยขางคลองตามปลา ไม่ยลาดนี่แหละครับ หลังนี้เขาอยู่ครับแต่บดหลายปะ แต่ว่าก็พ่อมีโตอยู่ครับ ดีก็บ่เขาเลยนะ เอาหอยออกกัน เอา พอมีโตอยู่ครับผม ไป เราไปลุ้นหลังต่อไปกัน เบื้องหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้มีอยู่ครับพี่น้องทึ่ง กุ้งทึ่งหอยครับผม นี่ ทั้งกุ้งทั้งหอยเลยครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเก็บหอยออกครับ เก็บหอยออกก่อนนะ กุ้งกับพ่อมีอยู่ครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับ กุ้งฝอย ตัวใหญ่ใสๆงามๆเลยพี่น้องเลย ไข่เยาให้เบิ่ง นี่ครับผมนี่ ไปเอาไปลุ้นกันต่อครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง คือบ่คือบ่ ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ออก หมายยิงปลานะครับมาหาดักกุ้งนี่แหละครับน้อง มีอยู่ครับเนาะเขาอยู่แต่บ่หลายตัวครับ แต่บ่หลายอีปูเขาไปกินหัวอาหารครับเนี่ย ปูมันเข้าไปกินหัวอาหารก่อน ปูครับ ตัวบักใหญ่เลย ปูเข้าไปหนีบหัวอาหารนะมันกินหัวอาหารเบิดละกุ้งบ่ค่อยเข้านะครับ ก็พอมีอยู่ เอาครับน้าๆเดี๋ยวพาไปเทเบิ่งอยู่บ้านอีกเนาะไป ไปพ้อกันอยู่บ้านครับผม เอาครับนาๆมาเบิ่งน้ำกันครับผมสิบเก้าหลังสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะนี่กุ้งครับผม นะ เดี๋ยวสิพามาเทให้เบิ่งครับ ได้ฮอตปลากดครับนาๆนี่ครับ ก็ใส่หัวอาหารปลาดุกอย่างเดียวเนาะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ ปลากดกับเขาครับ ปลากดกับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ปลากดครับ โอ้ นี่ตัวหนึ่งครับเนาะ เข้าไปกินกุ้งจนท้องไข่อ่องปองเลย นี่ครับผม นี่ครับกุ้ง ใส่งามๆเลย นี่ครับผม ก็มีหลังเข่าหลายหลังเข่าบ่หลายเนาะครับเนาะก็ ปนๆกันไปครับเนาะ นี่ครับ นี่ปลากดครับ แล้วมีเขาลายอยู่ครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับนั่นน่ะ ปลากด ปลากดกับเขาครับนั่นน่ะ สลัดบออกเลย เอานานาครับสำหรับผลงานดักกุ้งเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมก็ได้หลายอยู่ครับเนาะก็ประมาณโลนึงนะครับเนาะประมาณโล เนาะทั้งกุ้งทั้งปลาครับผม ทั้งกุ้งทั้งปลากดครับนี่นานะ ก็ถือว่ามันๆครับผมท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของโจอีสานบ้านนาด้วยครับนานาสุภูสุคนเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมนี่แหละครับโดนๆก็ได้ลงคลิปตัวนึงครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า สิพาไปเฮ็ดหยัง รอติดตามรับชมได้เลยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมผลงานดักกุ้งฝอยมื้อนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับผม เอาพี่น้องผลงานดักกุ้งเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะก็ได้หลายอยู่ครับผมเนาะเป็นตาสะออนบ่พี่น้องเนาะประมาณเกือบ โลครึ่งพุ่นพี่น้องเอ้ยกุ้งฝอยครับผมเอาสำหรับเช้ามื้อนี้ก็มันๆครับเนาะมีออเดอร์มาแล้วครับผม นี่เดี๋ยวสิเทล้างก่อนพี่น้องเลย นี่ครับ หลายขนาดครับพี่น้องอันนี้เลือกออกจากปลาแล้วเนาะครับนี่บ่มีขี้เหงื่อแล้วครับเนาะคัดออกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะล้างใส่ถุงให้ลูกค้าเนาะครับ นี่แหละครับผมผลงานเช้ามื้อนี้ครับ กุ้งฝอยสดๆพี่น้อง ก้อยโดดดงเด้งดงเด้งใส่บักนาวจวดจวด